สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเจมส์ลาลิก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงลาลิก้าอัปเดตอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับว่ากันถึงดีลของนิโก้วิลเลียมส์ถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิดความสับสนนะครับในแง่ของการข่าวบางสื่อนะครับอบอกว่าดีลไม่มีปัญหานิโก้วิลเลียมกำลังจะกลายเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนดีลยังคงเดินหน้าอยู่บางสื่อบอกว่าดีลชะงักงัน เกิดจากเหตุการณ์ที่ฟิลิกตินตาเอเย่นของนิโกวิลเลียมนั้นไม่แน่ใจว่าบาโลนามีศักยภาพในการที่จะลงทะเบียนนิโกวิลเลียมได้แบบ100%หรือไม่จึงขอหลักประกันกับข่าวนี้นะครับก็มีการออกมาให้ข่าวกันในหลายๆสื่อนะครับไม่ได้มีเพียงแค่เจ้าเดียวซึ่งโดยรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับระบุว่าฟิลิกิตินตาเอเย่นของนิโกวิลเลียมเนี่ย ไม่มั่นใจแบบ100%เซนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วบาร์เซโลนาจะลงทะเบียนนิโก้วิลเลียมส์ได้แบบสบายสบายหรือไม่หรือจะต้องไปตกระกรรมลำบากนะครับไปร้องต่อศาลไปสวมสิทธิ์นักเตะเจ็บยาวอย่างที่เกิดขึ้นกับดานีโอโมกับแสดงของเปาบิกต่อเมื่อซีซั่นที่แล้วใครหลายคนที่เข้าใจว่าเส้นมาเถอะสุดท้ายบาร์ซ่าก็ลงทะเบียนได้อยู่ดีเอาจริงๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ในกรณีของดานิีโอโมและเปาบิ๊กต่อถ้าว่ากันตามหลักการและก็ตัวเลขดานิีโอโมกับเปาบิ๊กตอไม่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนตั้งแต่ต้นจนจบฤดูกาลแต่การที่โอโมกับเปาบิกตอได้ลงเล่นเนี่ยนะครับหก็คือบาซ่าไปสมสิทธิ์ผู้เล่นเจ็บยาวเมื่อซีซั่นที่แล้วและเมื่อผ่านช่วงเวลาที่กําหนดก็คือช่วงปลายปีบาซนาไปร้องต่อสภากีฬาสูงสุดหรือว่า c ซเอสดให้คุ้มครองสิทธิ์และก็แช่การตัดสินใจนะครับของลาลิก้าว่าจะถอดชื่อโอมูกับปอรปิโตอออกจากทะเบียนตั้งแต่เป็นการชั่วคราวจนกว่าที่จะมีการพิจารณาคดีเสร็จท,ท้ายที่สุดในช่วงประมาณ5-6นาะสุดท้ายคำตัดสินออกมาของทางสภากีฬาก็ระบุว่านักกีฬามีสิทธิ์ที่จะลงเล่นตามสิทธิ์ของตัวเองโดยไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ว่าบาซ่า ผ่านเกณฑ์1ต่อหนึ่งหรือไม่เลยครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าบาซ่าไม่ได้ทำสำเร็จนะครับในการลงทะเบียนดานิโอโมกับเปาวิตตตามหลักเกณฑ์ของลาลิกา้านั่นเองครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้ฟิลิปตินต้านั้นกังวลว่ามันจะเกิดขึ้นกับิโกอ l วลเลียมในกรณีที่ว่าตกลงย้ายมาอยู่กับบาร์โซนาซึ่งข้อเสนอที่ฟิลิปตินต้ายื่นให้บาโซนา เหมือนเป็นการออกใบรับประกันให้พวกเขาเนี่ยว่าลงทะเบียนได้แนๆ่ๆก็คือสัญญาครับสัญญาที่จะถูกร่างขึ้นมาเป็นการรับรองจากบาร์โซนาว่าถ้าหากว่าเกิดกรณีลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนล่าช้าแล้วเนี่ยนะครับทางบาร์โซนาจะปล่อยให้นิโก้กล,ลายปเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ Free Agent. สามารถที่จะย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้ซึ่งบาร์โซนามองว่าโอโ้โห มูลค่าดีลที่บาร์ซซาไปฉีกมาจากแอตเลติกบินเบารวมค่าเสื่อมรวมภาษีทั้งหมดเนี่ย62ล้านยูโรมันสูงเกินกว่าที่จะมาทำอะไรเสีเส่ยงๆแบบนี้ได้ครับบาร์เซนาก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกออกสัญญาแบบนี้ให้ไม่ได้ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบาร์เซาก็ยืนยันย้ำไปอีกครั้งว่ามั่นใจว่าจะผ่านเกณฑ์การเงินของลาลิก้ากลับเข้าสู่กฎ1ต่อ1ได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สูตรการเงินที่คิดเอาไว้ในการจ่ายให้กับบินเบาแล้วก็ขั้นเหนื่อยของดิโก้เนี่ยสโมสรก็คิดมาเป็นอย่างดีไม่ส่งผลกระทบต่อการเงินของสโมสรมากนักหรอกอย่างไรก็ตามนะครับบาซ่าเองก็เข้าใจนะครับในความกังวลของเฟลิกตีนต้าแล้วก็นิโก้วิลเลียมจึงเอ่ยปากายื่นข้อเสนอให้นะครับบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม นี่คือสัญญาที่บาร์ซ่าจะสามารถมอบให้ได้ในกรณีที่บาร์ซ่าไปฉีกสัญญาจากแอติบินเบาจ่ายเงิน62ล้านยูโรแล้วนะครับและถึงช่วงเวลาลงทะเบียนบาร์ซ่าลงทะเบียนนี้ก็วิลเลียมไม่ได้บาร์ซ่าจะยอมให้สโมสอนใดก็ตามที่พร้อมจ่ายในค่าฉีกสัญญา62ล้านยูโรคืนให้บาร์ซ่าเอาตัวนี้ก็วิลเลียมสไปได้เลยครับนี่คือใบรับประกัน นะครับหรือว่าสัญญาที่บาซลนาจะยื่นให้กับนิโกวิลเลียมได้ก็คือพวกเขาจะต้องได้รับเงิน62ล้านยูโรคืนในกรณีที่ว่าฉีกแล้วนะครับลงทะเบียนนิโก้ไม่ได้นะครับทางนี้ครับคาดกันว่าไม่เกินเที่ยงคืนของวันที่1นี้นะครับทางลาลิก้าจะมีการประกาศนะครับสถานะทางการเงินของสโมสรต่างๆว่าแต่ละสโมสรน,นั้นอยู่ใน เกณไหนอย่างไรกันบ้างบาซ่าต้องเข้าศูนย์1ตอนหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในการลงทะเบียนนิโกวิลเลียมนะครับซึ่งพวกเขาก็เชื่อมั่นว่ามันน่าจะทําได้จากกรณีการปล่อยอันซูฟาตินะครับกลมงลองเล่ออกไปนะครับให้กับทางด้านแอตเลติกโมดิตแล้วก็ทางด้านของโมนาโกนอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของรายได้ที่ลาลิก้าได้รับนะครับการแจ้งจากทางบาซโซนาไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียว เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาบาซ่ามีรายรับนะครับอยู่ที่950ล้านยูโรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีการเปิดเผยดีลของรายจ่ายเพราะฉะนั้นเราจึงไม่แน่ใจว่าจะผ่านเกณฑ์ของลาลิก้าหรือไม่ล่าสุดก็คือสถานการณ์ของนิโ o วิเลียมกับบาซโลนาเป็นแบบนี้ครับดีลยังไม่ล้มยังไม่ได้ถึงทางตันครับยังสามารถที่จะไปได้ต่อบาซ่ามั่นใจว่าเอาอยู่ปิดได้ ฉีกได้ลงทะเบียนได้ครับ